ความปลอดภัยด้านอาหาร เป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความปลอดภัยจากการผลิตพืชผักผลไม้ ที่ปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่ มีการใช้สารเคมีตลอดกระบวนการผลิต ทั้งปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง รวมถึงฮอร์โมนสังเคราะห์ต่างๆ ซึ่งส่งผลให้อัตราการเกิดโรคของมนุษย์เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลการสำรวจสารเคมีปนเปื้อนในพืชผักผลไม้ ของเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือไทยแพน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบว่า ปัจจุบัน มีพืชผักที่ปนเปื้อนสารเคมีในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกับมนุษย์ โดยเฉพาะ โรคมะเร็ง โรคผิวหนัง โรคทางเดินหายใจ ซึ่งที่ผ่านมามีผู้ป่วยด้วยโรคร้ายเหล่านี้เป็นจำนวนมาก และแน่นอนว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งล้อม ตั้งอยู่ตำบลห้วยม้า อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจด้านการผลิตอาหารอินทรีย์ ดังนั้น วัตถุประสงค์เริ่มต้นของการรวมกลุ่ม จึงอยู่ที่การปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตไปสู่วิถีเกษตรอินทรีย์ สมาชิกกลุ่ม เริ่มต้นการผลิตอาหารอินทรีย์ไว้บริโภคในครอบครัว และตั้งเป้าหมายไว้ว่า ในอนาคต เมื่อพวกเขามีความพร้อมแล้ว จะสามารถผลิตอาหารอินทรีย์ได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้เพื่อแบ่งปันหรือจำหน่ายไปสู่ผู้บริโภคภายนอกชุมชน
คือตอนแรกเนี่ยเราเราคิดถึงเรื่องการบริโภคก่อนนะครับบางคนเนี่ยที่เขาบริโภคอาหารเนี่ยเรื่องความปลอดภัย คือทุกวันนี้เราเราซื้ออาหารเนี่ยตามท้องตลาดอะไรเนี่ยมันมันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับเราก็มีการเชิญชวนนะครับหรือแนะนำให้เพื่อนบ้านนะครับที่เคยใช้สารเคมีอะไรเนี่ยนะเราเห็นโทษของการใช้สารเคมีในพื้นที่เรานะครับว่าเออทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษอะไรบ้างนะครับสิ่งแวดล้อมไม่ดีอะไรนะฮะพอเขาเห็นแนวทางนะครับพวกนี้ก็อาจจะเริ่มแล้วครับตอนนั้นเขาก็อาจจะใช้ปุ๋ยเคมีนะใช้สารเคมีในในแปลงนาของตัวเองนะครับถามว่าความปลอดภัยมันไม่มีเราปลูกพืชผักกินเองเนี่ย เราก็ไม่ปลอดภัยด้วย เราก็เลยหันมาว่าเออใครมีความสนใจที่จะทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ย โดยเราจะเอามาใช้บริโภคในครัวเรือนเราก่อน นะฮะพอเราเราบริโภคในครัวเรือน เราก็มีการแบ่งปันให้กันกินนะครับมาดูว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ ที่นี่เรากินไปแล้วเนี่ย มันปลอดภัยกับเราไหมแล้วเราเวลาเราเหลือจากการที่เราบริโภคแล้วเราไปขายเนี่ยคนอื่นปลอดภัยไหมเราต้องคิดถึงจุดนี้ก่อน การใช้เกษตรอินทรีย์นะครับอย่างน้อยเราก็ ลดรายจ่ายเราไปนะครับ แต่ก่อนเนี่ย เกษตรกรเนี่ยก็จะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วเราไปซื้อปุ๋ยเคมีมาเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงนะครับราคาสูง ต้นทุนก็จะสูงไปด้วยนะใช้ยาพวกยาพวกปุ๋ยนะครับทำให้ต้นทุนเราสูงเวลาเราผลิตออกมานะครับนอกจากให้โทษแก่เราแล้วเนี่ย นะยังเพิ่มทุนในการผลิตด้วย เราใช้น้ำหมักธรรมชาตินะครับโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับอย่างเช่น ส้มนะครับมะละกอนะครับฟักทองนี่นะครับหรือเศษผักผลไม้ต่างๆนะครับเราก็มาหมัก นะมาทำน้ำหมักใช้เอง นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังทำ สารสกัดจากธรรมชาติไล่พวกยาฆ่าพวกไฟฆ่าแมลงนะครับอย่างเช่นตะไคร้หอมพวกนี้นะครับแล้วก็สารจากสะเดาสกัดจากสะเดา หญ้าสาบเสือพวกนี้นะครับเราก็มาทำเป็นหรือน้ำส้มควันไม้นะครับเพื่อ เอามาไล่แมลงนะฆ่าแมลงนะครับ เวลาเราขายผลผลิตปุ๊บถ้าเราใช้เคมีเนี่ยบางที หักลบกบทุนแล้วเนี่ย บางทีไม่คุ้มทุนก็มีเกษตรกรนะครับ เราก็เลยหันมาใช้อินทรีย์เนี่ย นะเราต้นทุนเราก็ไม่สูงใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายเรามีน้อยเนี่ยหลังจากที่เราขายผลผลิตแล้วเนี่ยกำไรเราก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มรายได้เราอีกทางหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา ใช้ระบบอินทรีย์นะครับเกษตรอินทรีย์เข้ามาใช้ ก็ทำให้ระบบนิเวศเรากลับคืนมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับดินเราก็ดีขึ้นนะครับอุดมสมบูรณ์ขึ้น มีพวกไส้เดือนดินมีอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ มีนกมีอะไรเข้ามาอยู่นะครับมันก็จัดการกันเองตามตามธรรมชาติของมันนะครับจะกินพวกตัวหนอนตัวแมลงแล้วมีแมลงบางจำพวกก็จะเป็น ช่วย กินพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ทำให้ระบบนิเวศเรากลับคืนมา
กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งล้อม นอกจากสมาชิกทุกคนจะมีพื้นที่การผลิตพืชผักอินทรีย์ของตัวเองแล้ว จุดเด่นในการทำงานของกลุ่มก็คือ การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ สำหรับสมาชิกและบุคคลภายนอก ให้สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเกษตรอินทรีย์และเกษตรพอเพียง ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ได้เข้าไปศึกษาแลกเปลี่ยนดูงาน สามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับ ไปปฏิบัติใช้ได้จริงในพื้นที่ของตัวเองต่อไป จากการขับเคลื่อนกิจกรรมกลุ่มในระยะที่ผ่านมา กลุ่มได้รับการหนุนเสริมทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ในการยกระดับความรู้ความสามารถของสมาชิกกลุ่มในหลายๆด้าน เช่น การขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการต่างๆ การเก็บและคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การจัดการและจำหน่ายผลผลิต
แล้วก็เริ่มจากการที่ครอบครัวเราเนี่ยเริ่มมามาทำในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเอาหลักของในหลวงมาใช้นะในปีแรกเนี่ยเราหักดิบเนาะพื้นที่มาทำเป็นเกษตรอินทรีย์เลย คือพื้นที่รอบข้างเนี่ยครับแต่เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาใช้ปุ๋ยยาสารเคมีเป็นปกติแล้วนะครับ พอเราเริ่มมาทำเนี่ยปีแรกเนี่ยเราเรามีแหล่งน้ำนะครับเรามีการปลูกผักเราไม่มีรั้วนะบ้านเราไม่มีรั้ว นะครับพอไม่มีรั้วปุ๊บเนี่ยเราก็ปลูกผักแล้วก็ให้ญาติญาติให้ ให้ชุมชนเนี้ยมาเก็บกิน นะมาเก็บกินมาเดินเที่ยวมาให้อาหารปลานะครับ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น นะครับ ก็เริ่มมีคนมาจอง สินค้าที่เราปลูกอย่างทำพริกทำมะเขือเทศทำผัก เขาก็จะมาจองสินค้าเรานะครับในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเพราะเขาคิดว่าเขากินของดีปลอดภัยนะครับจุดนั้นเป็นจุดเริ่ม ในปีที่สองนะครับปีที่สองเนี่ย เมื่อปีห้าห้านะ ทางอบตทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็ขอให้เรามาเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของชุมชนตำบลห้วยม้าเนี่ยนะครับ มาเป็นศูนย์เรียนรู้ก็มี หน่วยงานต่างๆเข้ามาแวะเวียนมา เรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะครับ ตอนนี้เครือข่ายที่เราเชื่อมของเราเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราเชื่อมกับเครือข่ายในชุมชนก็คือเครือข่ายของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเครือข่ายของ ทางเรือนจำเรือนจำจังหวัดนะครับที่ที่อยู่ในพื้นที่เรานะ แล้วก็เรามีธกสนะครับของจังหวัดที่เข้ามาหนุนเสริมในเรื่องของ วิชาในในในเรื่องของการให้งบประมาณต่างๆนะครับมีอบตมีหน่วยงาน อบตต่างๆเนี่ยเขาก็จะส่งคนให้เรามาเทรนนิ่ง ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ ครับแล้วก็ อันนี้คือระดับจังหวัดตอนนี้เราก็เป็นศูนย์อบรม อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเครือข่ายของคนกล้าคืนถิ่นนะครับ ที่ที่หน่วยงานราชการเขาส่ง มาเป็นให้เราเป็นพี่เลี้ยงด้วยให้เราเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้วย นะครับ
นอกจากงานด้านการผลิตที่มีความใส่ใจต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแล้ว ศูนย์การเรียนรู้ของกลุ่ม ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการวางระบบการตลาด เพื่อให้กระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมกลุ่มเป็นไปได้อย่างครบวงจร เริ่มตั้งแต่การผลิต ไปจนถึงการบริหารจัดการด้านตลาด เพื่อกระจายสินค้าไปจนถึงมือผู้บริโภค
ในช่วงฤดูหนาวนะครับช่วงฤดูหนาวเราจะเน้นเป็น สลัดเป็นพิเศษนะครับคือเราจะมีการปลูกสลัดในในกระถางมีการปลูกลงแปลงรอบบ้านนะครับแล้วก็เรามีการเพิ่มมูลค่าของสลัดเนี้ย อย่างเช่นการ ทำเป็นสลัด กระถางเพื่อให้คนเนี้ยเอากลับไปกินที่บ้านในวันในวันธรรมดานะครับแล้วก็ จะคิดในราคาสิบห้าบาทต่อกระถางนะครับแล้วก็ถ้าเอากระถางกลับคืนมานะครับเราก็จะคืนค่ากระถางให้ห้าบาทเขาก็จะสับเปลี่ยน กระถางเป็นลักษณะนี้ไปทุกอาทิตย์อันนี้คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นสลัด สองก็คือเขาสามารถมากินสลัดสเต็ก นั่งทานที่บ้านเราได้ด้วยนะครับ สามเขาสามารถมาตัดสลัด เลือกชี้เอาเลยว่าสลัดต้นไหนเขาพอใจต้นไหนเขาก็ตัดไปชั่งกิโลไปขายอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะเกิดมูลค่าเพิ่มนะครับไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น ถ้าตัดเป็นกิโลเราคิดกิโลละแปดสิบบาทนะครับถ้าเราขายเป็นกระถางนะครับเราจะได้กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นอกจากสลัดแล้วนะครับเรายังมีการเพิ่มมูลค่าสินค้าตัวอื่นๆนะครับจะมีงานะครับงาเราก็จะเอามาทำเป็นงาซูชิงานะครับเอางามามาเพาะกระถางขายอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเพาะทานตะวันงอก นะครับคือทานตะวันงอกก็เราเพาะแล้วก็ขายในชุมชนเนี่ยนะจากคนที่เขากินไม่เป็นนะครับเขาก็ แพ็คถุงขายเป็นเป็นเป็นแพ็คนะครับแล้วก็ ในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเราก็จะมีการปลูกข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานเราก็จะมีการเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นการเอาไปต้มเอาไปคลุกเนยแล้วก็เอามาแปรรูปทำน้ำนมข้าวโพดขาย นะครับ การเผยแพร่แนวคิดของศูนย์นะครับเราจะเผยแพร่โดย หนึ่งก็คือการเข้าเข้ามาเรียนรู้กับเราในคอร์สต่างๆที่เราจัดฝึกอบรมนะครับสองก็คือเรามีช่องทางในเรื่องของของ ไอ ที เนาะก็อย่างเช่นการมี Facebook นะครับเพจ Facebook ซึ่ง Facebook เนี่ยเราก็จะมี เผยแพร่ในเรื่องของร้านอาหารของเรานะในใน ชื่อเพจว่าบ้านรังนกออร์แกนิกฟาร์ม นะครับส่วนเครือข่ายที่ต่อเชื่อมตลาด สำหรับสมาชิกในเครือข่ายเนี่ยนะครับเราจะจำหน่ายนะครับมีช่องทางการจำหน่ายผ่านเครือข่ายทายาทเกษตรกรภาคเหนือนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนในการนำสินค้าของเราเนี่ยไปจำหน่ายให้ผู้บริโภคในกรุงเทพโดยตรง นะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือตอนนี้เรามี กลุ่ม ไลน์ นะครับ ไลน์ เนี่ยเราจะมีกลุ่มเยอะแยะนะครับมากมายทั้งสมาชิก กลุ่มที่คนที่มาอบรมกลุ่มที่เริ่มมีผลิตสินค้านะครับเราก็จะมีการสื่อสารผ่าน ไลน์ โดยการส่งรูป การสื่อสารการสั่งออเดอร์ของพวกนี้เราจะสั่งผ่านไลน์ทั้งหมดนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องของการเผยแพร่ผ่านสื่อนะฮะวิทยุนะครับเราก็จะมี การจัดรายการร่วมกับสวทแพร่นะครับในเรื่องของการเกษตรครับ
การขับเคลื่อนงานของกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งล้อมในระยะที่ผ่านมา ได้สั่งสมประสบการณ์การทำงานเชิงขบวน ผ่านกระบวนการถอดบทเรียนการทำงานกลุ่มมาเป็นระยะระยะ ทำให้กลุ่มได้มองเห็นศักยภาพของตัวเอง ทั้งในด้านบวก และด้านลบ บทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้พวกเขามีความเห็นร่วมกันว่า จะต้องพัฒนาศักยภาพความเป็นกลุ่มให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น และยังมีอีกหลายบทเรียน ที่ยังต้องมีการทบทวน เพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
นะเราก็คุยกันว่าเนื่องจากว่าเป็นอาจารย์ทางด้านเทคโนโลยีการผลิตพืชนะเขาบอกว่าไอ้เกษตรอินทรีย์เนี่ยเราไม่ได้ต่อต้านนะแต่ว่าพืชบางตัวเนี่ยมันทำเป็นอินทรีย์ตรงๆไม่ได้นะอาจจะต้องมีการใช้สารเคมีเพราะว่า มัน ธาตุอาหารเนี่ยมันไม่เพียงพอในการเจริญเติบโต นะถ้าหากว่ามีการไปแอบใช้ปุ๋ยเคมีแล้วมาขายเป็นอินทรีย์บอกว่าผมไม่ทำงานด้วยนะ เมื่อคุยกันรู้เรื่องเนี่ยความคิดตรงกันก็เลยมาช่วยนะการมาช่วยเนี่ยก็ คงจะมาช่วยด้านเป็นนักวิชาการนะเห็นอะไร ที่บางทีชาวบ้านทำแล้วชาวบ้านไม่เข้าใจเราก็จะ บอกเป็นแนวทางพื้นฐานจากเหตุผลว่าเป็นยังไง นะก็แต่เท่าที่ คุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็ เข้าใจแล้วเอานำไปปฏิบัติได้นะเพราะนั้นเวลาเราสอนเนี่ยเราจะไม่สอนฟิกไปว่า ตรงๆว่าจะต้องเป็นสูตรนั้นสูตรนี้นะเราจะบอกว่าพื้นฐานของความเป็นจริงเป็นยังไง ธรรมชาติเป็นยังไงคือจริงๆเนี่ยการเรียนเกษตรเนี่ยนะเป็นการเข้าเป็นการศึกษาธรรมชาติใครที่ศึกษาธรรมชาติแล้วเข้าใจแล้วปฏิบัติเรียนแบบธรรมชาติได้ก็คือผู้สำเร็จ สำหรับ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เนี่ยแต่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็สนใจที่จะให้ไปวางแนวทางเพื่อที่จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ เราก็มาคุยกันว่าเราจะทำอะไร แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าว่าเราทำแนวเกษตรอินทรีย์ในการปลูกพืชผักหรือว่าผลิตสินค้าอินทรีย์มาปัญหาก็คือว่าจังหวัดเล็กๆเนี่ยปัญหาส่วนมากก็คือเกษตรเกษตรกรที่ผลิตมาเยอะๆเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยจะน้อยเพราะฉะนั้นสินค้าที่สินค้าอินทรีย์ที่ผลิตมาเนี่ยจังหวัดเล็กๆจะมีปัญหาเหมือนกันหมดก็คือผลิตมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะขายที่ไหนนะยกเว้นเชียงใหม่นะเชียงใหม่นี่ผู้ ผู้ซื้อผู้ต้องการสินค้าอินทรีย์เนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาคิดกันว่าถ้าหากว่าเราทำแนวพืชผักเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องตลาด นะแต่ว่าก็เลยมามองว่าเราอาจจะเลี่ยงมาทำแนวของเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมูลค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงนะแล้วก็การขายเนี่ยมันไม่ต้องขายทันทีนะมันรอมันเก็บได้เราก็เลยมาวางแนวทางของการทำเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ นะการทำเมล็ดพันธุ์อินทรีย์เนี่ย ก็ไม่ใช่โจทย์ง่ายนักนะก็โจทย์ยากพอสมควรแต่ว่าเราวางแนวทางว่าเราจะทำพื้นที่ที่พร้อมที่จะทำโดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะ เน้นในเรื่องในเรื่องของ พืชผักพื้นบ้านนะพืชผักพื้นบ้านเนี่ยเราก็ ทำทำเมล็ดหรือทำพันธุ์เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนกันจำหน่ายจ่ายแจกเล็กๆน้อยๆนะแต่เกษตรกรเนี่ยก็คงจะต้อง อยู่ได้นอกจากว่าผลิตมาเพื่อที่จะแจกจ่ายกันนะเราก็มองอีกตัวหนึ่งว่า พืชผักบางตัวที่ทำเป็นเมล็ดอินทรีย์ค่อนข้างง่ายนะเราจะทำตัวนั้นแต่เนื่องจากว่ามันมีไม่กี่ตัว นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำไปเนี่ย เกษตรกรในกลุ่มเนี่ยคงอยู่ไม่ได้นะก็เลยมอง หลุดออกไปจากแนวอินทรีย์นะว่าเราจะทำเมล็ดพันธุ์ในเชิงเศรษฐกิจนะซึ่งตัวนั้นน่ะก็คงจำเป็นต้องพึ่ง ความอุดมสมบูรณ์นะซึ่งบางทีระบบอินทรีย์มันไม่เพียงพอ นะเราก็เลยมองตรงนี้เป็นหลักว่าเราจะเราจะทำ เมล็ดพันธุ์ที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ปลอดภัยกันแล้วกันนะฮะคือเราจะไม่ใช้สารยาเคมีนะแล้วก็เมื่อพร้อมเนี่ยเขาจะค่อยๆปรับให้เป็นอินทรีย์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะจนทั้งเป็นอินทรีย์ในที่สุดนะก็ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของเราเหมือนกันนะ
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งล้อม เป็นอีกหนึ่งชุดประสบการณ์การทำงาน ด้านการบริหารจัดการองค์กร ด้วยการใช้ศูนย์การเรียนรู้เป็นสื่อกลางของการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานด้านเกษตรอินทรีย์ ไปสู่สมาชิกและกลุ่มคนภายนอกได้เป็นอย่างดี ทุกย่างก้าวที่เดิน เต็มไปด้วยบทเรียนของการทำงานในรูปแบบของกลุ่ม มีการพัฒนาและยกระดับความรู้ด้านการเกษตร มีความพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการผลิตอาหารอินทรีย์ ให้คนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงได้บริโภค ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งแนวคิดนี้ จะถูกส่งต่อไปสู่รุ่นลูกหลาน ต่อไป